สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นมามันเหลือเจ็ดแสนมันเออ ไอ้พนักว่าบางบอกคุยเรื่องแน่กันแล้วว่าคุยเรื่องหยังเรื่องรถโอเคคุยกันได้คุยเรื่องรถเพื่อนว่างวดเหลือเจ็ดแสน งวดเหลือเจ็ดแสนอ่า เธอจะจ่ายต่อไหมถามข่อยนะว่าข่อยจะจ่ายต่อบอข่อยก็ได้มา ข่อยจะบ่จ่ายต่อเพราะว่า ความรู้สึกข่อยคือ คือว่า แฟนเคยซื้อให้เราคือมันมันเป็นรถที่แบบว่าแฟนซื้อให้หรืออดีตอดีตภรรยาซื้อให้ สนิทนะครับก็เรียกว่าเจ็ดแสนเนี่ยฉันบ่จ่ายเด้อฉันไหนเธอจ่าย เลย แต่ว่าฉันบ่จ่ายถ้าเกิดถ้าเกิดฉันบ่จ่ายเธอจะยังไงก็เลยถามเล่านะ คือรถรถรถไม่ซื้อครับ รถคันนี้เป็นชื่อของอันอดีตภรรยาเออรถรถเป็นชื่อของอดีตภรรยา วันนี้มื้อนี้เพิ่นถามว่าเมื่อคืนคุยกันเป็นชั่วโมงเวลา เพิ่นถามว่า สิจ่ายบ่เขาเขาได้ว่าบ่จ่ายบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าคันบ่จ่ายเพิ่นจะเพิ่นจะเอาคืนเพิ่นจะไปขาย เออเขาเลยว่าโอเค งั้นก็เอาไปเลยแต่ว่า ถามว่าถามว่าข่อยเป็นยังไงคือออกมาเพราะว่าคันนี้มันซื้อให้ข่อยไงก็คือซื้อให้ข่อยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว ค่อยก็เลยเอามาใช้เพราะว่ารถกระบะที่ค่อยซื้อให้แกรถกระบะสี่ประตู อ่าฟอร์ด ชุดแต่งอเมริกาน่ะข่อยก็ให้เราใส่ไปเลยว่าข่อยตั้งใจซื้อให้เราข่อยบ่ได้คิดหยัง อ่า ทีเนี้ย ข่อยก็สรุปว่าข่อยบ่จ่ายข่อยบอกตอนว่าคือไม่จ่ายเพราะว่าหนึ่งความรู้สึกของเราคือเราไม่ได้แพงเงินนะเพราะว่าอะไรถ้าเราถ้าเราแพงเงินอ่ะอย่างโกกิ
บ่แม่นความหมายคือว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ก็คือรถคันเนี้ย ตอนนั้นคนเราเป็นแฟนกันอะเนาะแบบว่าซื้อให้กันจังซี่แหมอันเขาซื้อให้อันที่เขาซื้อให้ซื้อเงินสดแม่นบ่
เขาก็ไม่ได้ออกขึ้น
ซื้อเงินสด
ใช้กระบะกระบะซื้อเงินสดเหมือนกัน
ซื้อเงินสด ซื้อให้ก็คือให้ก็คือไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้อะไรอ่า
ล้านกว่าบาท ไม่ได้เอาคืนไม่ไม่ไม่เคยถามเลยนะ
แต่คันนี้ด้วยความที่มันมีพันธะตรงที่ว่าตอนซื้อเราไม่ได้ซื้อสด
อืม
อ่าก็เพิ่นก็ซื้อให้นั่นล่ะแล้วเพิ่นก็ผ่อนมาให้ตลอด
เนี่ย
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้สถานะมันเปลี่ยนไป ก็เลยมาคุยกันว่า เออรถคันนี้มันยังเหลืออยู่จำนวนนี้เจ็ดแสนบาทจังซี่แม่นบ่เออแบบเธอ
เพราะรถคันนี้รถคันนี้มันสามล้านกว่า
ใช่ เธอจะเอ่อจะผ่อนจ่ายไหมแม่นบ่กับ อันนี้ก็แบบว่าก็ไม่ได้ผ่อนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนซื้อ อ่า เหมือนแบบตอนนั้นเขาซื้อให้อย่างสินะ ก็เลยคิดว่า เอองั้น เอาอย่างนี้ งั้นอันนี้เราก็ไม่เอาแล้ว ก็คือเอาคืน เอาคืนเสร็จแล้วปุ๊บตรงเนี้ยหนูคิดว่าตัวแกเองก็น่าจะไม่ได้อยากขี่หรอกเพราะว่าแกก็ไม่ชอบแกเป็นคนที่ไม่ชอบรถหรูอยู่แล้ว
ใช่เพราะ ย้ำกับว่า ย้ำกับว่าแกแกเป็นคนพูดว่าแกไม่ชอบรถคันนี้
แมนเพิ่นกับ
คือระหว่างระหว่างเราประมาณรถคันนี้คือกัน คือแกก็ไม่ชอบรถคันนี้เหมือนกันย้ำก่อนนะว่าแกไม่ชอบรถคันนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแกก็ไม่อยากได้แต่ว่าความหมายคือถ้าใครว่าถ้า
อยากให้มันจบนั่นแหละ
ใช่ถ้าถ้าถ้าเกิดค่อยไม่ส่งต่อเจ็ดแสนนี่แกจะเอาคืนไปแล้วแกจะเอาไปขาย
ใช่ แต่ถามว่าถามว่าเราอ่ะจ่ายเงินเจ็ดแสนตรงนี้เพื่อที่จะเอารถมาได้ไหมทำได้อยู่แล้วเจ็ดแสนพี่น้อง
ค่อย เออ
แต่ก็คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกพี่น้อง อันนี้มันก็แล้วแต่คนจะพิจารณา
ใช่
แต่ความหมายก็คือ
บางเข้ามาเอ้าทำไมคุณใช้รถทำไมคุณไม่ยอมจ่ายละเจ็ดแสนฟัง เจ็ดแสนบาทนี่มันเหลืองวดเจ็ดแสนรถสามล้านกว่าบาทบอเหลือแค่เจ็ดแสนถ้าข่อยเอาเงินเจ็ดแสนให้เล่าเราอวดไม่ให้ข่อยข่อยเอาไปขายได้สามล้าน
จริงๆก็อืม
เดือปะหมายว่าถ้าเกิดบางคนคิดว่าอ๋อเงินเจ็ดแสนก็ไม่กล้าจ่ายเนาะมีจ่ายพร้อมจ่ายเลยจ้าแต่ว่าความหมายคือ เงินเจ็ดแสนน่ะ ถ้าเขาเป็นคนคิดแบบว่า อย่าได้เงินเด้คิดแบบเป็นคนแบบว่าเป็นเป็นคนปองเรื่องคิดเงินเนี่ย
อืมคิดเรื่องเงิน อ่า
ข่อยเสียเงินเจ็ดแสนนี่คือในอดีตภรรยาไปปิดยอดเราข่อยจะลดมากข่อยเอาค่านี้ไปขายเนี่ย
ไปปิด ก็ได้ได้เยอะกว่าเจ็ดแสน
ข่อยได้สามล้าน
ได้เยอะกว่าเจ็ดแสนแน่นอน
สองล้านห้าสำหรับได้อยู่แล้ว
เอาสิเขากับขึ้นมันไปนั่นแหละส่วนเพื่อนส่วนเพื่อนจะเอาไปใช้ต่อหรือว่าจะไปขายยังไงก็แล้วแต่เพื่อนแต่แน่ๆถ้าคิดว่านะถ้าคิดว่าไปปิดงวดยวดบ่ปิดงวดหรือว่าจะให้คนอื่นไปซื้อต่อก็เราก็ต้องได้เงินมาอยู่ดีก็เก็บไว้ให้อ่า
ก็ขึ้นน่ะล่ะ ก็แล้วแต่เพื่อน
เก็บไว้ให้แกเอาไว้เลี้ยงลูกหรือว่าเอาไว้แบบว่าเป็นค่านมค่าขนมลูกก็ได้
ใช่ คือคือความหมายของเราความหมายของเราเนี่ยคือ เจ็ดแสนที่เราให้เอาเอาไปนี่ เอาให้แกไปนี่สมมุติน่ะ แกก็ต้องเอารถคันนี้ให้เราอยู่แล้วพูดถึงว่านะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเห็นแก่เงินน่ะเราเอาไปขายคือเราเอาเงินเจ็ดแสนแลกเพื่อได้รถเอารถไปขายต่อในความหมายคือเราไม่ทำเพราะเราไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้นความหมายคือว่าเขามีด่านความรู้สึกเนาะด่านจิตใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่า รถเราก็เสียขั้นหนึ่งเราก็เสียข่อยขั้นหนึ่งคือกัน ข่อยก็ซื้อให้เราสองขั้นคือกัน รถครอบครัวหนึ่งคันที่ใช้ด้วยกันตลอดใช้งานออกด้วยกันแล้วรถกระบะก็หนึ่งคันก็ซื้อให้แกเหมือนกันไม่ใช่ว่าแกซื้อแค่คนเดียวเด้เออ
สรุปก็คือ
แต่ว่าฮะ
สรุปก็คือ
ก็คือก็คือเอาคืนเลยแล้วจะไปส่งเพราะเมื่อคืนนี้โทรมาประมาณตีห้า
อ่าโอเค
โอ้ตั้งแต่เลิกกันยังไม่คุยเรื่องรถเพราะว่าข่อยไม่เคยไปถามว่ายังรถออร่าไม่เคยไปถามว่าอะไรเลย เออเพราะว่าเคยคุยกันเรื่องสมบัติครั้งเดียวจบไม่ถามอีกแต่ว่ามื่อนี้ในเมื่อผมถามมา เจ็ดแสนนี่ทงตอบอสรุปผมบ่ส่งเพราะว่า บ่บ่บ่อยากเสียเงินเด้ มันเสียความรู้สึกเพราะว่าเหมือนข่อยซื้อให้เราคือกันข่อยก็ซื้อเงินสดข่อยก็ถามเอาแต่ว่าแต่ว่าต่อไปนี้มันก็ต้อง แบ่งแยกกันเนาะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า
ก็
ก็คือจบกันแล้วแยกกันแล้วมันก็
ให้มันชัดเจนนั่นแหละเพื่อความสบายใจทุกฝ่าย
เออ ก็คือแกเอาคันนี้ไปเลยรถกระบะผมก็ต้องผมก็ต้องไปเอาคืนมาเพราะว่าผมไม่มีรถใช้ อย่างที่บอกผมไม่มีรถใช้แล้วอะไรที่เป็นชื่อผมผมก็จะเอามาหมดเลยอันที่เป็นเป็นรถเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่า บางคนว่าเอาคือว่าสีหายหายหายไปทั้งคุณแต่ในเมื่อคันนี้เพิ่งมาเอาคืนไปขอยก็ต้องเอารถมาขี่เพราะว่าข่อยก็มีรถขี่ถือบอ
ถ้าเอาคันนี้ไปก็ไม่มีรถขี่
มีรถขี่เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นชื่อแกก็เอาคืนไปเลย แต่คันไหนที่ผมซื้อผมซื้อรถเขาผมซื้อรถครอบครัวเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยแต่ละคันเนี่ยผมซื้อเงินสดหมดทุกคันผมไม่ผมไม่เคยผ่อน รถนะไม่เคยผ่อน นั่นแหละ
ก็ตามนั้นแหละ
ประมาณละ
นะ
แต่อธิบายสิแต่ว่าแบบว่าบางคนบอกว่าเป็นอย่างคือเอามาเวาคือเอาด่ามาคือเอาอีก
บางคนอาจจะ ยานเพิ่นดรามาเออ
ถ้ามือนึงรถคันนี้บ่เห็นก็ต้องด่ามาอยู่แล้ว
ถ้าวันหนึ่งสมมติเนาะ
เอาไปขายหรอ
สมมติว่าสมมติว่าวันหนึ่งเพิ่นออกรถใหม่เราไปเห็นรถคันนี้พี่น้องก็จะมาถามอีกเอ้ารถ บี เอ็ม ไปไหนนู่นนี่นั่นอย่างสินากะ
เออ เนี่ย เพราะว่าคอยพึ่งซ้อมเอาเอาตรงว่าเราก็ไม่รู้ว่าแกจะมาเอาถามแบบถามแบบว่า
เพิ่งซ่อมไปเท่าไหร่นะหกเจ็ดหมื่นไหม
ชอบเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนยางไปหกหมื่นเมื่อวานล้อล้อสองล้อสองหลัง เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแม็กใหม่หนึ่งเปลี่ยนล้อใหม่ไม่เป็นไรก็เอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันเดียวแหละทุกอย่างก็ให้มันชัดเจนที่สุดเพราะว่าเพื่อในอนาคตมันก็จะได้สบายใจทุกๆคนนั่นแหละ
จะได้สบายใจเพื่อนด้วย ใช่ แต่ว่ารถกระบะฟอร์ดที่ซื้อให้ก็ก็จะเอาก็จะเอามาใช้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นชื่อเรา
จ้า
แต่รถคันไหนที่เป็นชื่อเราเราเอาคืนมาเพราะว่าเพื่อนก็บอกอยู่ว่าเพื่อน ก็คือตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างกันแล้วก็คือต้องชัดเจนเรื่องค่าใช้จ่ายโอเคครับไม่เป็นอย่าง
โอเค
เนาะ แล้วเราจะไปส่งอะไรเอาไปคืนวันไหนนี่
พรุ่งนี้ไหมล่ะ
เอาไปคืนพรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้ก็ได้
เอาไปคืนพรุ่งนี้ก็ได้
อืม
รถคันนี้มัน ซื้อมาสามปีแล้วอันนี้สีผมทำใหม่เองเลยดูแลดูแลเป็นอย่างดีเลย
ถาบออันนี้ไม่ก็เอาออกได้คือเก่าเป็นสีอันนี้เฉย
ก็ให้เราไปจัดการเราเองแต่เราสิไปขายเพราะว่าถ้าเอาไปขายมันได้ประมาณสองล้านกว่าอยู่แล้วเขาเห็นคลิปนี้เขาสนใจแล้ว
สติกเกอร์ใช่
เอฟ ซี ว่าเป็นรถที่แบบดูแลดีมาก
ใช่ใช่ใช่
ถึงบอกถึงถึงย้ำว่าถ้าใครจะด่ามากว่า เอาเจ้าของเป็นคนขี่เจ็ดแสนคือประกาศใจกล้าใจอยู่ครับพี่น้องอย่าด่ามาเด้อเพราะว่าอย่างที่ผมกล้าใจเพราะว่าอย่างที่ถ้าเกิดผมจ่ายเจ็ดแสนเนี่ยผมเอาไปขายผมได้สองล้านได้กำไรทันทีเลยถ้าที่แบบว่าแค่เอาเงินเจ็ดแสนไปแต่ผมบอกเฮ็ดว่าผมไม่ได้มักเงินมานั่นนะเขามาพี่น้อง ยังหาอะไรอยู่ เพราะว่าอย่างนี้ขอยมีรถอยู่นี่อันนี้รถอันนี้ถ้ารถกสเอามาให้เขาอยู่นี่ขอยมีรถอยู่ รถคันนี้ก็ขอบคุณธนาคารธกสนะครับที่ เป็นลูกค้าไง เป็นลูกค้าธกส เขาให้ ไปฝากเงินแล้วเป็นอัน เขาอันเขาจับสลากนะก็เลยได้ค่านี้มาฟรี